ครับ สวัสดีพี่น้อง FC นะครับแอดจะมาลงแนวทาง ครับฮานอยประจำงวดวันที่ 7เนาะครับเนาะ <coughs> นี่คือผลงานเก่านะครับของหมู่บ้านนะครับ วันที่ 6 เดือนสิงหาคม 2567 นะครับ ฮานอยหมู่บ้านเนาะครับเนาะตัวใด เขาตัวใดรุดนะครับแอดจะมาวงกลมให้พี่น้องเฮา เบิ่งชมไปนำกันนะครับ ครับแต่คักเมื่อวานนะครับ พี่น้องเฮานะครับเสี้ยนอดีก็ดีใจนำ พี่น้อง FC ครับที่โชคหมาน กับฮานอยของแอดเนาะครับเนาะ <coughs> ครับนี่คือ เมื่อวานเนาะครับเนาะฮานอย ออกเมื่อวานนี่ก็ เริ่มตั้งแต่ ฮานอยเฉพาะกิจนะครับ3ตัวบนออก345เลขล่างออก85นะครับ เข้าที่85นะครับตรงๆนะครับพี่น้อง FC แต่ว่าบ่เป็นตัวเน้นเนาะครับเนาะ ครับสายวิ่งสายลูดนะครับเข้าที่เลข8นะครับ ครับฮานอยกาชาดนะครับเริ่มต่อไปนะครับ ฮานอยกาชาดนะครับเนาะ829นะครับ3ตัวบนนะครับเลขล่างออก47นะครับมีบ่พี่น้อง29มีนะครับแต่ว่าเป็นตัวกลับเนาะครับเนาะ ครับตัวเน้นพร้อมนะครับแอดฟันลงในกลุ่มนะครับตัวเน้นพร้อมนะครับ ตามต่อกันอีกนะครับเนาะก็มาเข้าที่ ฮานอยพิเศษนะครับ ครับแตกมาเทือละน้อยเทือละน้อยนะครับพี่น้องเฮา ครับเพราะว่าแอดให้วิ่งรูด8กับ9นะครับสายวิ่งสายรูด แตกเบิดทุกรอบนะครับเนาะ ครับฮานอยพิเศษออก337เลขล่างออก48นะครับมีบ่48พี่น้อง มีนะครับเข้า ตัวเน้นของแอดนะครับ แตกทุกวันนะครับพี่น้องเฮานะครับ ครับแตก2น้อยแล้วเนาะแตก3น้อย ครับฮานอยปกตินะครับ3ตัวบน482นะครับเนาะ ครับ3ตัวบน482นะครับเลขล่างออก04มีบ่82พี่น้อง เอามีนะครับ82นะครับ ปาดเข่าซีน้อยพี่น้อง FC หมู่บ้าน ซ้ำพ่อพี่น้อง FC ในกลุ่มของแอดนะครับเนาะ เพิ่น โชคเพิ่นหมานหลายนะครับ ส่วนฮานอย VIP นะครับเนาะ เข้าเลขวิ่งรูดนะครับที่9นะครับเนาะ ครับ เพราะว่าแอดให้วิ่งรูดเก่านะครับเนาะเรียกวิ่งนะครับแตกทุกรอบนะครับเนาะวิ่งรูด ต่อวิ่งรูดลักลอยนะครับ ครับสายวิ่งก็ ขาวิ่งบนนะครับก็แตกนะครับ แต่ว่า VP แตกตะเลขวิ่งนะครับเนาะ ส่วนถูกน้อยที่ผ่านมานะครับเฉพาะกิจกาชาดพิเศษปกติแตกทุกน้อยนะครับเนาะ เอาดีใจนะพี่น้องเฮานะครับพี่น้องเฮาสนใจเขากลุ่มนะครับ กลุ่มฟรีนะครับ เขามานะครับ ค้นหาทางเบอร์นะครับเนาะเพิ่มเพื่อนแล้วก็แอดก็จะเชิญเขาในกลุ่มนะครับ ครับ 0935705677 นะครับ ครับมีแนวทาง ลาวพัฒนารัฐบาลไทยแล้วก็ฮานอยนะครับให้พี่น้องเฮาอยู่3อย่างนะครับเนาะ เอามาตามต่อกันงวดใหม่นะครับ งวดประจำวันที่ 7นะครับเนาะ ครับเมื่อนี้ลาวพัฒนาก็ออกฮานอยก็ออก ครับฮานอยออกก่อนนะครับหาทุนไปรุ่นหวย ลาวพัฒนานะครับ เบิ่งสูตรกันนะพี่น้องเพราะว่าแอดเขียนไว้อยู่นะครับ สูตรฮานอยรอบนี้ไม่หลายคู่นะครับ เจาะให้เน้นๆนะครับ 7/8/67 ฮานอย รวมนะครับเนาะ ครับฮานอยรวมนะครับ แดดส่องจักหน่อยพี่น้อง ครับเดี๋ยวสะท้อนแสงบ่ เดี๋ยวหาผามากั้งบังแดดจักหน่อยนะครับ ครับฮานอยรวมนะครับเนาะ เอารูดถึงฮานอยนะครับ พี่น้องเฮาลงทุนถึงฮานอยบ่ผิดหวังเนาะครับเนาะ ครับวิ่งรูดนะครับ4 กับ 2นะครับ เอาเขียน แอดจะว่าวิ่งรูด 4 กับ 2 โอแมนอยู่นะครับพี่น้อง4 4 กับ 2นะครับเนาะ ครับจับคู่นะครับ 41 นะครับ 42 47 นะครับ 41 42 47 นะครับ 49 29 93 นะครับ ที่จริงจะเป็นเลขเก้านำนะครับสายวิ่งสายหลุดเนาะครับเนาะแต่ว่าแอดให้ <coughs> ครับแต่ว่าแอดให้พี่น้องเฮานะครับ เน้นที่4กับ2นะครับเนาะ ครับตัวเลขก็มีอยู่แค่นี้นะครับของแอดรอบนี้นะครับพี่น้องเฮา เอาให้โชคให้มานกันทุกผู้ทุกคนนะครับ ฮานอยนะครับ ครับวิ่งรูดที่4กับ2เนาะ เอาเขียนมาทับเลข2ไว้นะครับ ครับให้พี่น้องเฮาก็มีอยู่4คู่ มีอยู่6คู่นะครับบ่แม่น4คู่6คู่นะครับ ครับ คัดสุดแล้วเด้อพี่น้อง FC นะครับบ่วงกลมตัวใดตัวหนึ่งนะครับเพราะว่า ปกติแล้วมันจะเป็นเลข8คู่9คู่นะครับ บางที่ก็10คู่12คู่ก็มีนะครับรอบนี้มีอยู่6คู่ ครับไปแบบด่วนๆเลยนะครับพี่น้อง พอแอดจะเดินทางไปตาม แนวทาง ลาวพัฒนาต่อนะครับเนาะ ครับรอบนี้ยังของ แอด ยาดานะครับ ที่เซียนนาดียังพันได้ตามนะครับเนาะ ครับมื้อนี้จะไปตามให้พี่น้องเฮา ถือว่าเป็นโค้งสุดท้ายหรือว่าเป็นชุดเน้นนะครับแอดยาดาจะปล่อยเลขบ่หลายคู่หลายหางนะครับ รอบที่แล้วก็ปังนะครับสายวิ่งสายหลุดแต่ว่าชุดจับคู่ ขึ้นแต้มลงแต้มเนาะครับเนาะ เอาก็ขอให้พี่น้องเฮาโชคหมานกันทุกผู้ทุกคนกับฮานอยรวมนะครับของเซียนนาดี ขอให้พี่น้องเฮามีเงินกิน มีเงินเก็บ มีเงินใส่ มีเงินใส่กระเป๋า ทุกผู้ทุกคนนะครับ เอาก็ขอให้พี่น้องเฮาเฮงๆรวยๆกันทุกผู้ทุกคนบ่ว่าจะเป็น ฮานอยกับลาวพัฒนาเนาะครับเนาะมื้อนี้นะครับรุ่นกัน2เที่ยวนะครับ เอาให้พี่น้องเฮาโชคหมานกันทุกผู้ทุกคนสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ